โอเคอันนี้คำถามแรกนะครับอ๋ออยากให้น้องนี้แนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีค่ะชื่อนิชากรนะคะหรือว่านิจัง สวัสดีค่ะหนูอายุ22ปีแล้วค่ะตอนนี้ ใช่ตอนนี้เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะเอ้ยหนูเอาใหม่ได้ไหม
อ่า
นะ
อันนี้ถือว่าโจ๊กโจ๊ก
เออ
ถือว่าเป็น <laughs> ถามโจ๊กโจ๊ก
<laughs> หนูลืมว่าหนูเรียนจบแล้ว
คัด เอาใหม่เอาใหม่
เออ
เอาไปครับ
หนูเรียน
เออฮ่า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 โอเค
โอเค เรียนจบแล้วนะคะก็คือเรียนจบคณะนิเทศศาสตร์ภาค broadcasting ค่ะตอนนี้ก็จบมาได้1ปีแล้วแล้วก็ตอนนี้ทำงานเป็น post production ที่ Netflix ค่ะ
อ่า
ใช่
เอาละครับคำถามที่สองนะครับทำไมถึงเลือกเรียนกลองครับผม
อ๋อทำไมถึงเลือกเรียนกลองที่หนูอยากเรียนกลองเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยหนูชอบ beatbox อยู่แล้ว beatbox ก็คือการที่กลองอยู่ในปากค่ะมันจะเป็น
อ่า
feel แบบ อา
เอ่อ
feel นี้หนูก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้า beatbox แล้วตีกลองก็น่าจะคล้ายๆกันอะไรเงี้ยหนูก็เลยอยากมาลองเรียนกลองดูก็เลยมาที่นี่ค่ะ
อ่าโอเคครับระยะเวลาในการเรียนเรียนมานานหรือยังครับ
ระยะเวลาในการเรียนหนูเรียนมาได้ถ้านับจากตั้งแต่ตรงนี้คือประมาณ10 เดือนแล้วค่ะ
โอ้10 เดือนเราเป็น
เรียนตั้งแต่ต้นปี
เป็นคิดว่าตัวเองเป็นตั้งแต่ประมาณกี่เดือน <laughs> กว่าจะแบบตั้งแต่พื้นฐานไม่มีเลยใช่ไหมหรือว่า
พื้นฐานของหนูมีแค่ beatbox ค่ะ
อ๋อ
beatbox แล้วทีนี้หมูก็มาเรียนรู้จากครูไกด์ต่อมาเลยหนูเรียนกับครูไกด์มาครูไกด์ก็สอนตั้งแต่วิธีการจับไม้เหยียบกระเดื่องแล้วก็การ
อ่า
ตียังไงการเหยียบยังไงการเล่นกับเพลงการฝึกทุกๆอย่างเลยคือหนูมาเรียนกับครูไกด์เลย ใช่แล้วก็คือจริงๆ beatbox กับเล่นกลองหนูว่ามันต่างต่างกันอยู่เพราะว่า beatbox มันอยู่ในปากใช่ไหมแต่พอมากลองมันคือมันใช้ muscle memory อะใช้ทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วครูไกด์ก็เก่งมากเลยคือครูดูหนูปุ๊บครูรู้เลยว่าหนูเล่นผิดตรงไหนครูจับจุดได้เลยว่าเฮ้ย ตรงนี้รู้แล้ววิธีการคิดของหนูเป็นยังไงอะไรเงี้ยหนูก็เลยหืมครูเก่งนะเนี่ย
อ๋อ โอเคครับ
ครูยิ้มอยู่ข้างหลัง
<laughs> อ่าแล้วรู้จักสถาบันโรงเรียนดนตรียามาฮ่าได้ยังไงครับ
อ๋อพอดีเดินเล่นเดอะมอลล์ค่ะพอดีหนูอยู่แถวนี้อยู่ใกล้บ้านแล้วหนูอะอยากเรียนกลอง แล้วทีนี้หนูก็มาดูเออมันมียามาฮ่าหนูอยากเรียนสถาบันสักสถาบันหนึ่งที่ ทำให้หนูเข้าใจจริงๆว่าดนตรีมันหลักการมันทำงานยังไงอะไรเงี้ยหนูเลยรู้สึกว่า choice ยามาฮ่าก็เป็นทางเลือกที่ดีนะเป็นมาตรฐานด้วยใช่ค่ะ
โอเคครับคำถามต่อมาหลังจากเรามาเรียนดนตรีแล้วเนี่ยคิดว่าดนตรีเนี่ยส่งผลกับเราไปในทางทิศทางไหนบ้าง
ดนตรีของนี้สำหรับนี้ก็คือส่งผลกับชีวิตหนูมากเพราะว่าตอนแรกหนูคิดว่าเล่นเป็นงานอดิเรกนั่นแหละมีอะไรทำนิดนึงเครียดจากงานนู่นนี่นั่นแต่พอมาเล่นแล้วเฮ้ยมันมากกว่านั้นอะมันได้ทั้ง ความสบายใจผ่อนคลายแล้วก็ยังได้ connection อีกพอหนูเล่นกลองเป็น ก็มีคนเริ่มมาทักว่าอ้าวเล่นดนตรีเป็นเหรอเอานี่ไปเล่นด้วยกันไหมจะมีอะไรโอกาสเข้ามาในชีวิตเพิ่มมากขึ้นหนูเลยรู้สึกว่าเฮ้ยดนตรีมันก็ มีผลประโยชน์เว้ยเอาใหม่มีประโยชน์หลายอย่างเลยค่ะในชีวิตก็คือทั้ง connection ด้วยทั้งความสบายใจความ relax ทุกอย่างแล้วก็การที่เราแบบชอบฟังเพลงอยู่แล้วมันก็ดีเลยที่เราได้เล่นเป็นแล้วเรารู้ว่าเออมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยได้รู้จักคนใหม่ๆด้วยค่ะได้ทั้งครูด้วยได้เพื่อนด้วยโหดีไปหมดเลยใช่
อ่า อ่ะ แล้วทีนี้เห็นว่าน้องนี้มี คลิปตีกลองจะมาโชว์ให้พวกเราดูด้วยใช่ไหมครับ
ได้ค่ะเพิ่งอัดมาสดๆเลยเมื่อกี้เลย
นะ อ่าสดๆร้อนๆไม่ทราบว่าเป็นเพลงอะไรเอ่ย
เป็นเพลงยอมค่ะของ Billkin PP ค่ะ
อ่าเดี๋ยวให้น้องนี้
เดี๋ยวไปดูกัน
<laughs>
ร้ายได้ยังไงก็ไม่ผิดฉันรู้เธอคงจะไม่ติดเธอชอบฉันแล้วก็ทำได้แค่ไหมเธอ
ให้ไปทางซ้ายก็โอเค ให้ไปทางขวาก็โอเค คอยบริการไม่โลเลแค่ไหมเธอ
ฉันนั้นเป็นคนไม่ชอบแพ้ใคร ไม่ว่ายังไงฉันต้องเป็นคนชนะ
เพราะเธอไม่ยอมอ่อนฉันเลยต้องยอมก่อน แพ้เป็นเพราะโอเคฉันพร้อม
เก่งจริงต้องยอมฉันก่อน
นะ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 เธอไปกันทุกวันก็ไม่ได้รักเธอน้อยลงเลย
นี่ฉันไม่ได้ขู่ ฉันรักเธอก็รู้อยู่
เธอถามว่าชอบเธอไหม I do โอ้ฉันชอบเธอที่สุดถ้าเธอยอมฉันก่อนถ้าเธอเป็นคนยอม แค่เธอยอมฉันแล้วฉันนั้นค่อยยอมเธอ
โอเค ตามใจตัวเองอีกนิดหน่อยให้เธอตามใจบ่อยๆไม่หวานไม่ขมแค่อร่อยแค่ไหมเธอ
งององันงันไม่สนุกหลังหลังเลยยอมไม่สะดุดตามตามเธอไปไม่งั้นจุกแค่ไหมเธอ
ฉันนั้นเป็นคนไม่ชอบแพ้ใคร ไม่ว่ายังไง ฉันต้องเป็นคนชนะ
ก็เธอไม่ยอมบอกฉันเลยต้องยอมแพ้เป็นเพราะโอเคฉันพร้อม
เก่งจริงต้องยอมฉันก่อนนะนะนะเธอให้กันทุกวันก็ไม่ได้รักเธอน้อยลงเลยนี่ฉันไม่ได้คุยฉันว่าเธอก็รู้อยู่ เธอถามว่าชอบเธอไหม I do
โอ้ฉันชอบเธอที่สุด
ถ้าเธอยอมฉันก็เธอจะเป็นคนยอม แค่เธอยอมฉันแล้วฉันน่ะก็ยอมเธอ ถ้าเธอยอมฉันก็เธอจะเป็นคนยอม แค่เธอยอมฉันแล้วฉันน่ะก็ยอมเธอ โอเค เก่งจริงต้องยอมฉันก่อนนะนะนะเธอตีกันทุกวันก็ไม่ได้รักเธอน้อยลงเลย นี่ฉันไม่ได้คุยฉันว่าเธอก็รู้อยู่เธอถามว่าชอบเธอไหม I do
โอ้ฉันชอบเธอที่สุด
เธอ ยอมฉันก็เธอจะเป็นคนยอม แค่เธอยอมฉันแล้วฉันน่ะก็ยอมเธอ ยอมฉันก็เธอจะเป็นคนยอม แค่เธอยอมฉันแล้วฉันน่ะก็ยอมเธอ โอเค
โอเค
คำถามสุดท้ายนะครับอยากมีอะไรจะแนะนำสำหรับคนที่อยากเริ่มเรียนดนตรีแต่ไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะควรเริ่มยังไง สำหรับนี้อ่ะเริ่มมายังไงแบบเฮ้ย อะไรอย่างเงี้ย
สำหรับหนูคือ ที่หนูเริ่มมาเรียนดนตรีนะคะเพราะว่าหนูชอบฟังเพลง
อ๋อ
คือตั้งแต่ไปโรงเรียนเนี่ยหนูจะใส่หูฟังและนั่งฟังเพลงนู่นนี่นั่นก็คือเป็นคนชอบฟังเพลงตั้งแต่เด็กแล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราลองมาเล่นดนตรีดูไหมว่ามันมีหลักการยังไงเล่นยังไง
อืม
เงี้ยค่ะแล้วก็ใครที่อยากมาเรียนมาเรียนเถอะ
อืม
จริงคือ มันได้เปิดประสบการณ์เปิดโลกได้รู้จักคนใหม่ๆคนที่เขามีประสบการณ์อีกคุณครูแต่ละท่านก็มีประสบการณ์มากเลยค่ะแล้วก็ได้เพื่อนๆอีกคือดีเลยอะแล้วก็วันนี้หนูเพิ่งอัดเพลงอย่างเงี้ยก็ได้ทั้ง ครูที่มาช่วยสอนครูที่มาช่วยถ่ายทำนู่นนี่นั่นคือเขา support เรามากเลยอะหนูก็เลยรู้สึกว่าเรียนเถอะมาเรียนที่ยามาฮ่าเถอะค่ะก็ หนูรู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีของชีวิตหนูเลยใช่
โอเคครับ